12 สิงหาคม ฤกษ์อุดมถวายพระพร องค์เอกสโมสร องค์ราชินีศรีแผ่นดิน พระนางเจ้าสิริกิติ์ นาถบพิตรประสิทธิ์ศิลป์ ปานปิ่นสยามมิน มิรู้สิ้นแสงศรัทธา ทรงสืบสานศิลปาชีพ คือประทีปส่องสง่า ทั่วประเทศเขตอาณา คงคุณค่าแสดงไทย วาระเฉลิมพระชน คุณบันดลแผ้วผ่องใส 82 ชันษาถวายชัย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายพรพิสุทธิ์มงคลวนิช อธิการบดี ศาสตราจารย์ศรีศักดิ์ จามรมาน อธิการบดีกิตติคุณ พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม